ทุกคนก็น่าจะใช้ Google กันอยู่ทุกวันนะครับ คือถ้าเราไม่รู้อะไรนะครับ เราก็ใช้ Google แต่ที่จริงแล้วนะครับ Google นี่เขามีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Google Lens Google Voice หรือ Google Humming ด้วยนะ คืออะไรเหรอครับ ติดตามต่อเลยครับ ก็เริ่มต้นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ Google Voice Typing นะครับ ก็คือจะเป็น assistive technology หนึ่งที่มีมาหลายปีแล้ว แต่ว่าผมไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามนะครับ อย่างเช่น Hey Google หรือ Hey Hello Google อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือการที่เราจะ search ด้วยเสียงของเรา แต่ว่าที่จริงแล้วมีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเท่มากเลยนะครับ Google Humming นะครับ สมมติว่าผมไปเที่ยวแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงหนึ่งที่ผมว่าเฮ้ยเพลงนี้คืออะไร ผมก็จะฮัมตามเพลงได้ แล้วก็ Google เนี่ยเขาก็จะ search ตามให้ผมเลยนะครับ โอเค ได้ครับ Let it go <laughs> yes เมื่อกี้ผมก็ทำในเพลง Let it go นะครับ แล้วก็กลายเป็นเขาก็ search ได้ เพราะว่าเขาก็มี database เต็มไปหมดเลย โอเค ต่อไปนะครับ นวัตกรรมที่ผมชอบที่สุดของ Google นะครับ ก็คือ Google Lens นะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยใช้ แต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะ คุณได้ลองใช้แบบจริงจังกันหรือเปล่า อ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ Google Lens นะครับ ก็คือการที่เราเปิดเข้าไปใน Google แล้วก็กดปุ่มกล้องที่อยู่ข้างๆตัว Search Bar นะครับอ่ะสมมุติว่าผมอ่ะไปเจอหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมอ่ะอ่านไม่ออกนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะ ผมอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไร มาจากไหน คืออะไร กี่บาทอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะใช้ Google Lens ในการ Search ได้ กดปุ่มปุ๊บ แชะ เรียบร้อยครับ เขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นหนังสือ The Greek Myths Book by Robert Graves นะครับ แต่นอกจากเราจะใช้ Google Lens ในการ search หาข้อมูลหรือของว่าอันนี้คืออะไรมาจากไหนนะครับ แล้วก็ใช้แบบการแปลได้นะครับ สมมุติว่าผมอยาก translate ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็จะเลือกตรงนี้ได้เลย โอเค English to Thai Robert Graves ตำนานกรีก เท่มากเลยครับ แค่นี้ก็ translate ได้ Google Lens อะช่วยการบ้านคุณได้ด้วยนะ ช่วย homework นะครับ สมมุติว่าผมเจอ2บวก2ให้เท่าไหร่ ไม่รู้คืออะไรก็ใช้ตัวเป็น homework ได้นะครับ ทุกคนต้องลองเล่นดูนะครับ แล้วต่อไปนะครับสำหรับคนขายของออนไลน์นะครับ อันนี้คือสุดยอดมากเลยนะสองฟีเจอร์เนี่ยผมชอบมากอ่ะสมมติว่าผมเป็นคนขายของแบรนด์เนมมือสองในโลกออนไลน์นะครับ แทนที่ผมจะถ่ายรูป 2D นะครับ แบบฟุบแชะปุ๊บโพสต์นะครับ ทำไมถึงเราไม่ทำแบบรูปภาพ 3D ล่ะครับ ส่วนใหญ่นะครับ กล้องของทุกคนในสมาร์ทโฟนที่ทุกคนถืออยู่นะครับ ถ่ายรูปภาพ 3D ได้แล้วนะครับ คุณก็แค่ต้องมา search ว่าต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 3D Photo อันไหน หรือว่ามี built in ในโทรศัพท์แล้ว แล้วก็ลองถ่ายรูปแบบ 3D Photo มาขายของนะครับ เซลล์ของคุณขึ้นแน่นอนครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คืออันที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเกินไปละ Google นะครับเขาออกฟีเจอร์ใหม่เป็น Visual Search นะครับ สมมติว่าผม search ใน Google นะครับว่า food delivery near me นะครับ รูปภาพของร้านของคุณเนี่ยจะขึ้นมาเป็นตุบเป็นใหญ่เลยครับ เป็นรูปภาพแรก แปลว่าเนี่ยเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับคนที่กำลังมีธุรกิจในโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่มันดู natural มากเลยเหมือนการ search แบบธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูดีกว่านะครับว่า multi search อะมันยืดหยุ่นแล้วก็ natural ยังไงนะครับ อ่ะ สมมติว่าแทนแทนผมเจอกระเป๋าตังค์อันนี้อยู่ตรงโต๊ะกินข้าวของใครก็ไม่รู้นะครับ ผมอยากรู้ว่านี้แบรนด์อะไร คืออะไรนะครับ เท่าไหร่ แน่นอนนะครับ ผมก็จะใช้ Google Lens ในการ search นะครับ โอเค ถ่ายรูป แชะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Vivienne Westwood แต่ว่าคราวเนี้ยเราจะมาลองใช้ multi search หน่อยนะครับ อย่างเช่นข้างบน โอเค add to your search ผมอยากได้กระเป๋าตังค์อันเนี้ยในสีเขียว ผมก็จะเขียนว่า green มีหรือเปล่า มีครับ Vivienne Westwood เขาก็จะมีเป็นกระเป๋าตังค์สีเขียว อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมกำลังเดินเล่นอยู่นะครับ แล้วไปเจอดอกไม้อันนึง เฮ้ย ดอกไม้นี่คือดอกไม้อะไร ก็ใช้ Google Lens ในการ search แล้วก็พิมพ์ว่า how do I take care of this เขาก็จะ search พร้อมกับ Google Lens ในการดูแลดอกไม้นั้นว้าเห็นไหมคือสมัยก่อนน่ะในการ search ของผมนะหรือของเราแล้วกันนะครับ เราก็จะ search ว่าอันนี้คืออะไร what is this can you tell me that อะไรแบบเนี้ย แต่สมัยเนี้ยนอกจากจะมี ChatGPT แล้ว เราจะมี Google Lens หรือ Google Multi Search ในการ search ที่แบบว่า natural เป็นมนุษย์อะเหมือนเรากำลังคุยกับคนอะเฮ้ย เราอยากได้อันเนี้ยแต่เป็นสีเขียว เหมือนคุยกับคนอะความ natural เป็น flow ที่แบบว่า เท่มากเลย ผมชอบมากครับ แล้วก็กำลังรอดูอยู่ว่า Google เขาเนี่ย จะ integrate Google Bard ตัว Chatbot AI ของเขาเป็น ecosystem ยังไง รอติดตามดูได้เลยครับ